ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายเวลานี้ก็เป็นเวลาก่อนจอรการเจริญพระกรรมฐานขอทุกท่านตั้งใจสดับเรื่องความประพฤติคำว่าความประพฤตินี้ตามพระบาลีที่เรียกว่าจรณนะมีสิบห้ายอย่าง ขอท่านนันหลายจงถือความประพฤตินี้ให้เป็นความสําคัญที่สุดเพราะว่าเป็นพระพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า <c oughs> ที่จะทำให้พวกเราเข้าถึงความเป็นพระอริยเจา้าความเป็นพระอริยะไม่ใช่เป็นของหนักตั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านนันหลายบวชมาแล้ว ท่านใช้คำว่าเป็นพระก็เลยอํีคำเดียวเท่านั้นที่เรียกว่าอริยะข้างหลังเขาว่าเป็นอริยะไม่ได้ก็ควรจะเป็นกัญญาณชนเพราะกัญญาณชนก็หมายถึงว่าเป็นผู้ทรงฌานสมาบัติถ้าเป็นกัญญาณชนไม่ได้ก็ควรจะเป็นสาธุชน สาธุชนนี้หมายถึงว่าเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์แต่ความจริงในไหนท่านนั้นหลายตั้งใจบวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนาก็ดีหรือว่าท่านนั้นหลายที่มุ่งหน้าเข้ามาประพฤติปฏิบัติเพื่อธรรมะเบื้องสูงก็ดีคือเพื่อุจิตบริสุทธิ์ถ้าอารมณ์จิตเครื่องทันยังท่านยังอยู่ในขั้นสาธุชน ความรู้สึกของผมก็มีความรู้สึกว่ายังเรวเกินไปไม่ควรที่จะเป็นปูชนียบุคคลคือเป็นบุคคลที่ชาวบ้านเขาบูชาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าชาวบ้านเขาก็เป็นได้สาธุชนเขามีศินได้นี่ถ้าหากว่าเราจะมุ่งเฉพาะกัญญาในชน เวลานี้ชาวบ้านที่เขามีฌานสมาบัติก็เยอะถ้าเรามุ่งแค่นั้นผมว่าเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งเป็นการเอาเปรียบชาวบ้านคนเท่ากันไหวกันก็ไม่ได้มีประโยชน์ที่ถูกแล้วก็ควรจะมุ่งเอาอริยชนเป็นสำคัญเพราะว่าอริยชนเราแบ่งกันเป็นหลายชั้น คือตั้งแต่พระโสดาสกิทาคานาคาอราหันต์สำหรับพระโสดาบันนี้ก็อยู่ในขั้นชาวบ้านชั้นดีเท่านั้นคือมีศีลบริสุทธิ์มีความเคารพในพระรัตนตรัยทั้งสามระการผมไม่เห็นจะมีอะไรมากนอกจากว่าเราจะต้องรักษาศีลให้เป็นอัตโนมัติ คำว่าระวังในศินจงไม่มีในจิตของเราที่หมายความอย่างนี้ก็ที่พูดอย่างนี้มันได้หมายความว่าปล่อยให้สินมันหายไปหมดคือให้สินจิตมันมีอารมณ์เป็นปกติในการรักษาศินโดยไม่ต้องระวงังอย่างที่พวกเราหายใจกันอยู่ทุกวันอารมณ์หายใจเป็นเคลื่อนไหวไปตามอตัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องสั่ง มันจะมีลมหายใจเข้าใ,ใจออกเป็นปกติของมันจะสั้นนี่ยาวก็เป็นประตามความต้องการของร่างกายโดยที่จิตใจเราไม่ต้องรับสั่งข้อนี้มีประมาณชั้นใดการรักษาสินบรวสุดของพระโสดาบันก็เป็นเช่นนั้นให้ศินมันอยู่ในขอบเขตเปอัตโนมัติมีการระมัดระวังเป็นปกตินี่จริงจะเป็นการสมควร นอกจากนั้นพระโสดาบันก็มีอารมณ์รักพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่ก็ว่ายังมีความรักในเพศยังมีความอยากร่ำรวย <c oughs> ยังมีความโกรธยังมีความอยากสวยยังมีอยู่แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้อยู่ในขอบเขตของศีลถ้าว่าเท่านี้ทำไมได้ผมก็สลดใจอย่างยิ่ง ที่บรรดาพิสุธสมณีน,นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่เกิดขึ้นมาแล้วแต่ไม่สามารถจะทรงความดีเดิมไว้ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าก่อนที่เราจะเกิดมาเป็นคนมีอายตนะสาิสองครบถ้วนทั้งนี้ก็อาศัยเดิมทีเรามีศีลมาก่อน ที่เราจะมีการหากินมีอาหารการบริโภคอยู่ได้ก็เพราะอาศัยที่เราเคยมีทานเคยให้ทานมาในการก่อนมีจิตเมตตามีความกรุณาคือเมตตาความรักกรุณาความสงสารต้อมีมาในการก่อนแล้วก็การที่เราจะมีสติปัญญาก็เพราะอาศัยการอบรมธรรมมาก่อน <c oughs> เนถ้าบังเอิญในขณะนี้ท่าหนาหลายไม่สามารถจะส่งความดีทั้งสามรายการนี้ได้ก็ชื่อว่าเลวกว่าเก่ากรับลงนรกใหม่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนี่เราก็ควรจะเสริมความดีเดิมที่เรามีอยู่ขึ้นหนึ่งเดิมทีเราเคยให้ทานมาในการก่อนราะอาศัยเมตตาความรักกรุณา,าความสงสาร เราเคยมีศีลมาก่อนเพราะอาศัยเมตตาความรักกรุณาความสงสารเพราะอาศัยเราเป็นผู้มีปัญญาเข้าถึงธรรมมาก่อนจึงมีปัญญาแล้วก็เสริมส่วนเก่าของเราให้ดีขึ้นไปนิดหนึ่งเพื่อจิตจับอารมณ์ทุกอย่างนี้ให้เป็นเอกคตาอารมณ์คือไม่ยอมให้เคลื่อนไปจากจิตเรามีจิตคิดอยู่อย่างเดียวว่าเราต้องการเป็นพระนิพพานเป็นอารมณ์เท่านี้เอง เป็นการเสริมของเก่าจริงจะเป็นการสมควรนี่ว่าถึงอารามพบทต่อไปนี้ก็จะพูดถึงจรณะข้อที่หกจรณะคือความประพฤติองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเราเจรณะข้อที่หกว่าหิริแปลว่าความระอายแก่ใจนี่ใจของเราควรจะระอายตรงไหน เอาใครไปอายใจกันก็รวมความเอาใจอายใจคือเราก็ต้องเป็นผู้มีสติสมัยปชัญญะอยู่เป็นปกติสตินึกไม่ได้เสมอสมัมปชัญญะรู้ตัวนึกยังไงคิดไปว่าก่อนที่นี่เราเกิดเป็นคนประมาณได้จากไหน เราจะเกิดเป็นคนได้เพราะเราเคยมีศีลบริสุทธิ์ทำความรู้สึกไว้เรามีอาหารการบริโภคมีทรัพย์สินก็เพราะอาศัยเคยมีทานการบริจาคมาในการก่อนในการที่เราจะมีศีลบริสุทธิ์ได้ก็เพราะอาศัยเราเคยเคารพในคุณพระรัตนตรัยดังสามประการคือพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะ เรามีปัญญาก็เพราะอาศัยจิตเราเคยอบรมธรรมมาก่อนนี่เป็นอันว่าเรามีทรัพย์สินได้เพราะทานเรามีความร่ามีร่างกายเป็นมนุษย์ได้เพราะศีลเราจะมีปัญญาได้เพราะธรรมก็ได้แก่การเชื่อถือในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าตอนนี้เราก็มานั่งอาย อายตรงไหนล่ะถ้าขณะใดที่จิตใจของเราละเมิดในศีลเนึ่มันคิดจะละเมิดก็ควรจะละอายแก่ใจว่านี่เรามันจะเลวเกินไปเสียแล้วเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราละเมิดศีลข้อใดข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสก,ก็หมายความว่าเราจะต้องกลับไปเกิดในอบายภูมินรกเป็นต้นนี่มันจะดีหรือ ถ้าว่าจิตใจของเราไรเมตตาความรักกรุณาความทงสารซึ่งกันและกันเราก็จะกลายเป็นคนมีอารมณ์เลวจะทำลายความดีคือทางการกุศลที่เราเคยให้ให้มีทรัพย์สมบัติมาในปัจจุบันเพราะผลของทานจะกลายเป็นคนยื้อแย่งทรัพย์สินสมบัติของบุคคลอื่นก็เป็นปัจจัยแห่งอบายภูมิเหมือนกัน ถ้าเราจะใช้ความคิดเห็นที่ผิดจากทานองครองทมตามที่ชาวบ้านเขาไม่ต้องการและเราก็ไม่ต้องการนั่นก็คือกรรมที่เป็นอกุศลหมายความว่ามีกายชั่วมีวาจาชั่วมีอารมณ์จิตชั่วกายคิดประทุษร้ายเจะเข้าใจป,ประทุษร้ายบุคคลอื่น วาจาชั่วมีวาจาไม่ตรงกับความเป็นจริงวาจาหยาบวาจาพูดส่อเสียดยุแยงแต่แข่งแสให้เขาแตกราวกันและวาจาที่กล่าวไปโดยไม่พิจารณาคือไร้ประโยชน์สำหรับใจก็มีอารมณ์ชั่วคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นในเหตุนานา,นาประการนี้ผมจะไม่พิานาตามแบบ รมรวมความว่ารมประเภทนี้เป็นอารมณ์ชั่วมันดีไหมถ้าเราจะลืมข้อนี้เสียถ้าจิตใจมันลืมประเภทนั้นก็สนแสดงว่าเราเลวเราต้องกลายไปอบายภูมินี่คนจะอายถ้าจิตมันชั่วแล้วก็อายความเป็นคนว่าในฐานะที่เกิดมาเป็นคนแล้วนี่ไม่น่าจะทำความชั่ว เรามาได้ความดีเราก็ควรจะส่งเสริมให้มีความดียิ่งยิ่งขึ้นไปคนทุกคนนี่เขามีทรัพย์น้อยเพราะว่าสั่งสมทรัพย์ให้มันมากขึ้นนี่เรามีความดีมาแล้วมันก็ควรจะคิดว่าความดีเก่ามันน้อยไปควรจะส่งเสริมความดีใหม่ให้มันดีขึ้นเป็นอนุภาความดีทุกอย่าง ตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีเรียกว่าตามพระธรรมวินัยเนื้อความดีตามกฎหมายที่เขาออกบทปัญญัติไว้ว่าจงอย่าละเมิดข้อนั้นขอน้ขอนี้เราก็ไม่ละเมิดเนื้อความดีตามประเพณีนิยมนอกจากกฎหมายสิ่งใดก็ตามที่เป็นการขัดต่อประเพณีนิยมเราก็ไม่ทํา สิ่งใดที่ขัดต่อกฎหมายของบ้านเมืองเราก็ไม่ทําสิ่งใดขัดต่อศีลต่อธรรมเราก็ไม่ทําถ้าอารมณ์มันคิดจะทําจงมีความระอายว่าเราเห็นจะเลวมากไปเสียแล้วนี่รวมความว่าความระอายกจใจก็ได้กัะอายความเลวนี่สําหรับคําสอนในจรณะสิ่งที่ควรประพฤติ ข้อที่เจ็ดพระพุทธเจ้ากล่าวว่าโอตตะปะซึ่งแปลเป็นใจความว่าความ,วามเกรงกลัวต่อความผิดข้อต้นอายไม่ทำไม่กล้าทำเพราะความอายมาข้อนี้ไม่ทำเพราะความกลัวทำไมจึงกลัวถ้าเราละเมิดกฎหมายของบ้านเมือง เขาก็ลงโทษตามกฎหมายเกรงความเล่าร้อนเกรงความทุกข์มันจะเกิดเพราะการกระทําความชั่วถ้าเราละเมิดต่อประเพณีนิยมเราก็จะถูกสาปแช่งด้วยเหตุนานา,นาบริการไม่มีใครเขายอมรับนับถือว่าเราเป็นคนดีถ้าเราละเมิดต่อศีลธรรมตอนนี้เป็นอันว่าความดีจะไม่ปรากฏกับเรา ความเล่าร้อนใหญ่จะปรากฏเพราะว่าไม่มีใครจะยอมรับนับถือเราเป็นพวกเป็นพ้องเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติและร่วมคบหาสมาคมด้วยสำหรับกฎหมายประเพณีจะไม่พูดถึงสำหรับสำหรับความสำหรับศีลธรรมเราว่ากันโดยเฉพาะศีลถ้าเราไม่กลัวศีลขาด ไม่กลัวในการทำลายศีลเมื่อทำลายสิลข้อแรกเราฆ่าเขาเราทำร้ายเขาผลเจ้าได้รับผลทันทีเขาก็จะฆ่าเราบ้างเขาก็จะทำร้ายเราบ้างเราก็กลายเป็นคนมีศัตรูมากการมีศัตรูมากเป็นความเดือดร้อนเป็นความสุขหรือความทุกข์ลองคิดดูใช้ปัญญาพิจรารณาพิจารณาเอง ถ้าเราเป็นคนชอบรักชอบกมยแล้วมีใครบ้างที่อยากจะคบค้าสมาคมกับเราและหากว่าถ้าเราเป็นคนชอบยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นเราจะมีมิตรมากหรือว่าเราจะมีศัตรูมากคิดถึงตัวเราคิดถึงเขาคิดเอาเองใช้ปัญญากันบ้าง ถ้าเรามีวาจาไร้สัจจะไรความจริงกล่าววาจาหยาบแล็ชอบอยุโยงสองเสริมให้จะบ้านเขาแตกราวกันพูดหาประโยชน์ไม่ได้มีใครบ้างเขาอยากจะสมาคงกับเราหากว่าเรามีสติสมัมปชัญญะไม่สมบูรณ์คล้ายคนบ้าพูดหาประโยชน์ไม่ได้ด้วยความเมาเป็นสำคัญ แล้วคนดีๆมีใครบ้างที่เขาอยากจะคบเรานี่การละเมิดศีลเป็นปัจจัยของความสุขแล้เป็นปัจจัยของความทุกข์คนที่มีปัญญาเขาจะเห็นว่าเป็นปัจจัยของความทุกข์นี่ว่าเฉพาะส่วนน้อยเราจะพึงเห็นได้ง่ายนี่อารม์ใจตอนนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรจถึงได้ตรัสว่าให,ให้อายจาความชั่วด,ด้วย แล้วเกรงกลัวผลของความชั่วจะเกิดแต่ว่าท่านนนั้หลายมีความอารมณ์อายแต่ความชั่วจะเกรงกลัวผลของความชั่วแล้วความชั่วมันก็เกิดไม่ได้ในเมื่อเราอายความชั่วกลัวความชั่วเราจะมีความสุขหรือความทุกข์เพราะเราไม่ทำความชั่วเราทำแต่ความดี ความสุขมันจะมีมากกว่าความทุกข์ความทุกข์อาจจะมีบ้างเป็นของธรรมดาเพราะว่าเดิมนาาของอกุศละกรรมนี่มันมีอยู่เราช่วยเหลืออะไรไม่ได้แต่ที่ยังไงก็ดีความทุกข์ใจที่จะเพิ่งเกิดขึ้นในเหตุบามเดาการเราก็มีมิตรเป็นที่รักคอยช่วยเหลือจนตลอดเวลายังไงยังไงก็ยังเป็นปัจจัยให้เกิดความสุข นี่สำหรับจรณะข้อที่แปดคือความประพฤติข้อที่แปดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวาว,ว่าพาหุสัจจะคำว่าพาหุสัจจะแปลว่าเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมากคือการศึกษาม,มากแต่ว่าสำหรับผมจะขอแปลว่าจำได้มาก ได้ยินมากได้ฟังมากติสาสมากถ้าเอาตาเป็นตากระท u ้เอาหูหูกะทะเห็นคนสอนก็เห็นได้ยินคำเขาสอนก็ได้ยินแต่ไม่จํามันจะเป็นพราหุสัจจะได้ยังไง <c oughs> <c oughs> นี่ผมไม่ได้ตําหนิท่านี่แปลหนังสือแบบนี้แต่ว่าผมถือเป็นความหมายของผมมันตรงดีกว่า เื่อพาหุสจ,จะแปลว่าผู้ทรงความจำไว้ดีที่เรียกคนว่าพระหุสูตรอย่างพระอานน์พระเป็นนนพระอานุนเป็นพระวตถุประอง์ถากข้อองสมเด็จพระทศพลและพระพุดาเจ้าทรงยกย่องสัมเสริญว่าเป็นผู้เลิศในพระหุสูตรหมายความว่าเป็นผู้ทรงทรงจำได้มากแล้วก็มีจริยาดี ในก่อนที่จะปรินิพานในวันนั้นองค์สมเด็จพระจินนสีสรงต่กักพระอานุนว่าอนันทะดูก,ก่อนอานุนเธอจงอย่าเสียใจไปเลยในเมื่อทถกคตนิพานไปแล้วพระธรรมวินัยที่เราสอนเธอไว้จะเป็นศาสนาสอนเธอเพราะว่าวันนั้นพระอานุนไปยืนร้องไห้อยู่ที่สลักประตู เห็นว่าองค์สมเด็จพระบรมครูจะนีพผานท่านยังไม่ได้อรหันท่านได้เพียงเบสรดาบันเมื่อองค์สมเด็จพระวิตธมานทรงทราบจึงได้เรียกเขมาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าอนันทาดูก่อนอนนนท์เธออย่าเสียใจไปเมื่อเรานีพผานไปแล้วพระธรรมนัยสอนเธอเธอจะเป็นผู้เลิศในฐานะพระสูตรคือผู้ทรงจํา แล้วเธอก็ไม่ได้ทรงไม่ได้จำแต่เฉพาะคำสอนอย่างเดียวทรงจำทั้งจริยาวัฏทิฏฐาคตปฏิบัติไปด้วยเหตุแต่สอนราการนี้จะช่วยเธอเป็นพระผู้แสดงธรรมเมื่อบุคคลผู้ใดได้รับฟังธรรมจากเธอแล้วเขาทั้งหลายเหล่านั้นจะไม่อิ่มจะไม่เบื่อในการฟังธรรมจากเธอไม่อยากให้เธอเลิกพูดไม่อยากให้เธอเลิกเทศ นี่เป็นอันว่าภาวสุดหรือภาวะสัจจะในข้อนี้จะต้องแปลว่าอย่างนี้แปลว่าจําได้ด้วยแล้วก็ประพฤติตามได้ด้วยไม่ใช่ว่าฟังมากศึกษามากไอ้ฟังมากศึกษามากเลยมันเลยหัวเลยหูไปต่างเยอะแยะเข้าหูซ้ายออกหูขวาดีไม่ดีการฟังก็เลยหัวไปไม่ต้องจําอะไรกันได้อันนี้มีถมไปแปลอย่างนี้ผมไม่เอาด้วย เป็นอนว่าประหุสจ,จัะในที่นี้ท่านทั้งหลายอย่างพวกเราฟังกันวันละสี่เวลาในการฟังทั้งวันละสี่เวลานี้ถ้ายังเอาความดีไม่ได้จําไม่ได้ประพฤติดีไม่ได้ผมอยากจะแนะนําท่านถ้ามันไม่บาปว่าท่านทั้งหลายควรจะผูกคอตายเสียห,หมด พราะไม่มีโอกาสที่ไหนที่จะฟังทำคําสั่งสอนองค์สมเด็จพระบรมสุคตถึงวันสี่เวลาไม่มีที่ไหนเป็นนั้นว่าถ้าหาท่านหลายยังฟังครั้งสี่เวลาแล้วยังมีอารมณ์เลวยังถือเราถือเขาอยู่ดีกันมีอารมณ์ไม่เสมอกันบ้างอยู่ไม่ได้ัดค,คอกันบ้างมีอารมณ์ขวางกัน ไม่รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาก็หากันแล้วก็รีบไปเสียจากสำนักนี้รีบออกไปเสียก่อนที่จะไล่ให้ไปแล้วออกไปจากที่นี่แล้วก็ไม่ควรจะไปอยู่ที่ไหนอีกควรจะเข้าป่าไปอยู่คนเดียวเพราะคนที่เข้ามาอยู่ในเขตของภาคกาสาวพัตฟังคำสั่งดลาคำสอนตามแนวดีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงตรัส ฟังกันทั้งวันละสี่เวลายังเอาดีไม่ได้ก็เยะเหมือนกับพูดกัที่ในโบสถ์อมั้งวันนี้เราคุยกันว่าแต่การฟังอย่างนี้เอาดีไม่ได้มันก็เร็วกว่าหมาเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นสุนัขมันยังสอนกันได้มันทั้งๆไม่รู้ภาษาคนแต่คนยกตนออกจากกามเก็ไม่อยู่ในเขตกระผ้ากาสาวพัด ฟังกันอย่างนี้จนกระทั่งฟังมากถึงสอนสีวาระจําไม่ได้ประพฤติไม่ได้ก็จะมานั่งอยู่ให้เปลืองขอบเขตขอมศาสนาทําไมเพราะนั้นว่าความประพฤติคนนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรห้ถือว่าเราฟังมากด้วยแล้วก็จําได้มากด้วยแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นได้ด้วยไม่ใช่แปลเพียงว่า ความเป็นผู้ได้ฟังมากคือได้รับการศึกษามากแปลห่วยๆแบบนี้ผมไม่แปลด้วยใครเขาจะแปลมาก็ช่างไปเป็นนั้นว่าท่านหลายจำไว้ดีว่าความระพฤติของเราจะต้องมีตามนี้และข้อที่เก้าองสมเด็จพระจินศีทรงกล่าวว่าวิริยะมีความเพียน ความเพียรน,นี่พูดก็อย่างย่อคือเพียรละความชั่วประพฤติความดีไม่ต้องไปนั่งเจรนายกันว่าความชั่วมันมีอะไรบ้างเราสอนกันอยู่แล้วเรารู้กันอยู่แล้ว <c oughs> สิ่งใดก็ตามที่เราเห็นว่ามันเป็นความชั่วแบบฉบับมีอยู่แล้ว กายกรรมกรรมการทำทางกายชั่ววาจีกรรมทำทางวาจาชั่วมนโนกรรมคิดชั่วเพราะนั้นว่าความชั่วทั้งหมดนี้เราจะต้องหาทางลิดรอนทำลายมันให้สิ้นไปถึงแม้ว่าจิตใจมันจะสั่งสมมานับเป็นแสนหลายๆอสงไขกับก็บตามที แต่เราก็ถือว่าเวลานี้เราเข้ามาเป็นสาวกของสมเด็จพระจินัสีบรมสารสดาสัาสม,มาสมพุทธเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์เราก็ต้องใช้ความพยายามที่มันจะเกิดอุปสรรคแก่จิตเพราะอารมณ์จิตมันคบกับความชั่วมานานเราจะไล่ความชั่วให้ไปพ้นจากจิตจิตมันยังมีความรักมันก็ต้องดึงต้องดัน ต้องต้านทานด้วยประการทั้งปวงแต่เราก็จะยอมไม่ได้ต้องใช้วิริยะอุตสาหะต่อต้านมันเข้าไว้มันจะชั่วขึ้นมาเราก็จะใช้ความดีเข้าต่อต้านนี่ก็ต้องใช้กำลังจิตกันิดหน่อยเป็นของธรรมดา <c oughs> เป็นอันว่าวิริยะตัวนี้เป็นตัวความมีความภาคเพียนเพื่อทำลายความชั่วให้พ้นไปจาก,กจิต ความชั่วของจิตมีอะไรพัญนากันจะไหวไหมหนึ่งสก,กายาทิฐิเห็นว่าาภาพร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรานี่ชั่ว <c oughs> สองมิจิกิจฉามีความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยไม่ได้ใช้ปัญญาเพียงคพื่อพิจารณานี่ชั่ว สามสีรัพตาปรามาตไม่รักษาศีลให้เด็กขาดเป็นผู้บกพร่องในศีลใช้ไม่ได้ชั่วสามการมราคะพอใจในการมราคุณชั่วสี่ปฏิฆะพอใจในความโกรธความเจ็บบาดชั่วห้าเลยด,ดิแล้วก็หก หลงอยู่ในรูปฌปานเจ็ดหลงในรูปฌปานชั่วแปดหลงถือตัวถือตอนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเร็วกว่าเขาชั่วเก้ามีรมพุ่สั้นไม่จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ชั่วสิบไม่เข้าใจในเริยสัตว์ที่เรียกว่าวิชานี่ชั่วเป็นอันว่าความชั่วทั้งสิบอย่างนี้เราต้องทำลายให้หมด เพื่อให้เข้าถึงความดีที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตศาสดาสมมาสมุทธเจา้าทรงแนะนำเราแต่ได้ว่าบรรดาท่านทั้งหลายสำหรับจารณะที่จะปฏิบัติกันในวันนี้ก็ว่ากันได้เพียงเก้าข้อเท่านั้นเพราะเวลาหมดเส็จแล้วต่อจากนี้ไปก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายได้โปรดรับฟังการแนะนำในการปฏิบัติประกรรมฐาน